ที่มาสร้างวัดป่าบรรดาที่แรกก็เหมือนกันนะ จึงมันอดที่เพราะมัน พอมันคิดที่ไรมันเป็นให้เห็นทุกที ทีนี้ก็เหมือนกัน เราปลูกอ้อยดำ ให้โยมแม่ เขาผสมยาหายเลยนั่นแหละ ยาเข้าอ้อยดำ เราเลยเอา อ้อยดำมันมาปลูกไว้ตะวันออกกุฏิแต่ก่อนมันไม่มีต้นไม้เหล่านี้ไม่มี มันโล่งไปหมดต้นไม้ขึ้นทีหลัง นี่มันเขียวชอุ่มนะ ต้นอ้อยนะโอ้ยสดสวยงดงามมากเป็นพุ่มขึ้น สวยงามแล้วก็คิดมันจะขนองอะไรก็ไม่รู้ละเพราะเป็นเหตุมาจากหนองขือ ทางจงกรมเราอยู่ข้างในออกมานี้มันมีอ้อยอยู่นั่น หนูมันมากัดอ้อยกินอยู่ทุกวัน คือวันลำสองลำมันออกกินอยู่ผ่านก็ปลูกไว้เฉย เราเห็นนั่นแหละ พอมามองเห็นนี่เลยระลึกถึงหนองขือ นี่ มันไม่มีหนู หนูไม่มากัดอ้อยเหมือนหนองขือว่างั้นนะต้นนั่นละ อ้อยที่เราเห็นนั่น มันเขียวจะอุ่มดีเหลือเกินทางนี้ไม่มีหนูมากัดอ้อยเรานึกในใจเลยนะ พอตกกลางคืนมาแหลกหมดเลยนี่นะมันเป็นอย่างนั้นนะ แหลกหมดเลยนะ มันถางมาจริงๆจนหมดนี่มีหรือไม่มีหนูจะว่ากันโอ้ว่า เพราะว่างั้นมันยังไงมากัด ไอ้ อ้อยของเราอ้อยนี่เราปลูกไว้สำหรับเป็นยาให้โยมแม่ต่างหากเฮ้อแมวไปไหนวะเฮ้อจะทำท่าขู่กันเฮ้อแมวไปไหนวะ ว่างั้น เนี่ยหนูมันทำลายศาสนานี่นะเราก็พูดเฉยๆไม่มีอะไรเลย มันสักประเดี๋ยว นี่ ท่านั้นน่ะนะ เราเพราะมันเป็นเวลาปัดกวาดก่อนก็ไปดูต้นอ้อยพอเสร็จแล้วเราก็ลงไปศาลา เราว่าหนูไม่มากวนนะมันกวนแล้วนั่นฟาดเราแหลกหมดร้องว่าหาแมวจากนั้นก็ร้องเฉยๆร้องขู่แมว แล้วก็ไปที่ศาลาเล็กศาลาเล็กๆเลยสร้างวัดที่แรก ฟังเสียงอ่าวอ่าวมาจากทางนู้นที่นี่นะ อ้าวมันเสียงแมวน่านี่นะวะ ก็ตั้งแต่สร้างวัดก็ไม่เคยเห็นแมวมาแล้วนะแมวเหลืองสีเหลืองโอ้ยใหญ่ยาวขนาดนี้ ฟังเสียงอ่าวอ่าวมาพอดีพระ เดินมาผ่านมาหน้าศาลานี่เดี๋ยวกำลังแมวกำลังเสียงอ่าวอ่าวมันจะออกมานี่เราคอยดูด้วยกันว่ามันก็ออกมาจริงๆแมวก็ผ่านมาที่หนูกัดอ้อยแล้วแหละผ่านมาตรงนั้นมาแล้วเฮ้ยมึงมาเดี๋ยวมึงจะไปทำหนูกูนั่นนะหนูก็หนูวัดแมวก็แมววัดสูจะทำกูเรียกหาสูเฉยเลยหนูมันขนองสูจะทำกันนะเขาก็เดินฉากวันนี้เห็นต่อหน้ากันโอ้ยตัวยาวขนาดแมว ตัวเหลืองๆนะเท่านั้นน่ะตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เห็นอีก นี่แหละความคิดแหละพอคิดจะเป็นอย่างนั้นตอบรับกันทันที ว่าอ้อยสดเขียวงามไม่มีแมวแถวนี้ก็ไม่มีหนูมันก็ฟาดซะแล้ว ทีนี้ฟาดแล้วก็เรียกหาแมวอ้าวแมวก็มา มันก็แปลกเหมือนกันนะ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยบอกหนู สูจะมาถางอย่างนี้นะถ้าสูต้องการให้สูเอาลำใดลำหนึ่งมากัดไปกินกันนะทีละลำสูจะมาถางอย่างนี้ไหมล่ะ พูดเล่นกับ ตอนอยู่กับต้นอ้อยนั่นแหละแล้วจากนั้นมาเขาก็มาเอาทีละลำสองลำไปกิน ไอ้อ้อยก็ขึ้นสดสวยงามตามเดิมแมวก็มาเอาไปกินทีละลำสองลำมันแปลกอย่างนี้ไอ้เรียกหาแมวแมวไม่เคย มีวันนั้น นี่ก็มันก็แบบเดียวกันที่อยู่ห้วยทรายกันเหมือนกัน ที่ศาลานั้น เอา หมอนมัดหมอนกองหมอนแขวนไว้ บน ในห้องนะแต่แขวนไว้ข้างบน ตอนเช้าพระเณรไปบอกโอ้ยหนูมา กัดสายนั่นน่ะ หมอนตกลงมาแล้วหนูกัดแหลกหมดเลยเราก็เลยไปดู ที่นั่นเต็มหมดห้องนั้นเข้าไม่ได้ มันกัดหนู นู่นเลอะไปหมด ก็หมอนยัดนู่นนี่นะ เราก็ร้องเบิกว่าขึ้นนั่นล่ะมันแมวไปในหมอนนี่ว่าหนูกำลังทำลายศาสนาไปไหนว่าแมวนี่นะวะ อ้าวแปลกอยู่นั่นล่ะ พอ6 โมงเย็นยังไม่มืดล่ะแล้วเดี๋ยวเห็นเณรเข้าไปตามธรรมดาเณรจะพระจะไม่เข้าไปหาเราเพราะเป็นเวลาเราทำความเพียร เราเดินโยกมอยู่เณรเข้าไปมาอะไรนี่นะ เพราะว่างั้นไปบอกว่าคนที่ครูอาจารย์เรียกหาแมวเมื่อเช้านี้แมวมาแล้วนะมาไงหมอบอยู่ใต้ถุนที่ว่าอันนี้นะ เฮ้อ แมวตัวใหญ่โอ้ยใหญ่มากว่ะแมว ไปดูหมอบอยู่นั่นจริงๆพระก็ยืนดูอยู่ข้างนอกเขาหมอบกงกลางข้างบนเป็นห้อง นู่น ที่หนูกัดข้างล่างแมวไปหมอบอยู่นั่นนะอ้าวมึงมาเลยว่ามึงจะมาทำลายหนูนะหนูก็หนูกัดแมวก็แมววัดสูจะทำลายกันเป็นแต่เพียงว่าขู่ขู่เท่านั้นนะใส่สูล่องไปตามทางแถวนี้นะสูจะไปกัดหนูนะว่า บอกมันอย่างนั้นละ แล้วมันก็หมอบอย่างนั้น ตั้งแต่นั้นมาแมวตัวนั้นอ่าวมาเรื่อยแถวนั้นโอ้ยหนูเงียบหมดเลยมันก็แปลกอยู่นะ มาเรื่อย มาอยู่แถวนั้นเลย เราเดินโกมันก็มา มันเอาเดินฉากเราไปไปงั้นแหละสูจะทำลายหนูนะมันขู่คำรามไปงั้นแหละเพียงได้ยินเสียงสูหนูมันก็กลัวนะเสียงคนมันไม่ได้กลัวเหมือนเสียงแมวนะ อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน เนี่ยพอพูดอย่างนั้นมันก็มาเลยแล้ว มันเหมือนมีอะไรบันดาลใจอยู่